ท่านนายกรัฐมนตรีครับเศรษฐาก็ไปร่วมเทศกาล MIPIM สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศสนะครับไปบุกพรมแดงแสดงวิสัยทัศน์ประเทศไทยพร้อมกับมีการพบปะนักธุรกิจต่างชาติเชิญชวนสู่การลงทุนครับ นายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้เดินทางเข้าร่วมเทศกาลระดับโลก MIPIM สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศสเพื่อที่จะร่วมแสดงวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ความพร้อมโครงการพื้นฐานที่เหมาะแก่การลงทุนในเวทีระดับโลกโดยมีมิสเตอร์ฮิว เอ็มโจน ซี อี โอ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ Global ที่เป็นผู้จัดงาน Exhibition ระดับโลกให้การต้อนรับซึ่งก็ได้มีการพูดคุยถึงงาน MIPIM นะครับงาน ว่าการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็เป็นงานแสดงสินค้านะครับที่มีการจัดจำหน่ายลิขสิทธิ์หนังสือแล้วก็บทประพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกถึงความเป็นไปได้ในการที่จะนำงานเหล่านี้ไปจัดที่ประเทศไทยบ้างต่อจากนั้นนะครับก็ได้ร่วมกันตัดริบบิ้นในพิธีเปิดนะครับร่วมกับผู้บริหารหลากหลายประเทศที่เข้ามาร่วมเทศกาลในครั้งนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ร่วมปาฐกถาพิเศษเกี่ยวกับมุมมองของประเทศไทยในโอกาสทองในการลงทุนความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาโครงการเชื่อมต่อการค้าระหว่างโลกตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกันผ่านโครงการแลนบริดจ์นะครับและนโยบายที่เอื้อต่อการลงทุนของไทยอย่างยั่งยืนรวมไปถึงศักยภาพที่เพียบพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมโครงสร้างพื้นฐานความน่าอยู่อาหารแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมไปจนถึงความสามารถของบุคลากรที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเพื่อที่จะดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลกให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ต่อด้วยการแสดงวิสัยทัศน์ประเทศไทยครับในงานเลี้ยงรับรองอาหารกลางวันโดยมีการพูดคุยกันถึงจุดแข็งนะครับเพื่อที่จะพลิกโฉมประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคนะครับในแปดด้านและเยี่ยมชมเทศกาลโครงการพัฒนาเมืองเพื่อการลงทุนของประเทศต่างๆเช่นปารีสลอนดอนซาอุดิอาระเบียอียิปต์รวมถึงประเทศไทย ในส่วนของเทศกาลประเทศไทยนะครับได้มีการนำเสนอแนวคิดการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์เชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมโลกสู่ไทยบอกเล่าภาพนะครับความพร้อมของประเทศไทยในการเป็นเมืองน่าอยู่ที่ครอบคลุมครบทุกด้านตลอดจนนะครับมีมุมมิสไทยแลนด์นะครับแล้วก็ไทยทัศน์สำหรับพบปะกับผู้นำหน่วยงานภาครัฐผู้ประกอบการที่สนใจรวมทั้งไทยคอนเน็กจัดไว้สำหรับการพูดคุยกับนักลงทุนที่สนใจเข้ามาลงทุนในประเทศไทยพร้อมทั้งยังมีถุงผ้าลายช้างอีกนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์มอบให้เป็นของที่ระลึกในงานนี้ด้วยทั้งนี้นะครับยังมีการตกแต่งนิทรรศการด้วยโมเดลรถตุ๊กๆเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจจากผู้ที่เข้ามาชมอีกด้วย สำหรับงานเทศกาลนานาชาติมิพิมนะครับจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เต็มไปด้วยผู้แทนจากประเทศต่างๆ ราว สองหมื่นสองพันห้าร้อย ราย มีผู้นำภาคอุตสาหกรรมนะครับนักลงทุนจากทั่วโลก เก้าสิบ ประเทศ เข้ามาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการพัฒนาเมือง และความยั่งยืนในอนาคต ในโอกาสนี้นะครับจึงเป็นจังหวะที่ดีของประเทศไทย ในการประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อให้ไทยนั้นนะครับได้แสดงศักยภาพ วิสัยทัศน์ความพร้อมของประเทศในมิติต่างๆ อย่างการเป็นศูนย์กลางทางการค้า และการลงทุนในระดับภูมิภาค
ครับปีนี้ก็มาเพื่อให้ ตัวผมเองแล้วก็ทีมงานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมผมเองเนี่ยผมเคยมาแล้วหลายหนนะครับแต่ไม่ได้มา เจ็ดแปด ปีละ นะครับจริงๆแล้ว MIPIM Real Estate Show เนี่ยเป็นการโชว์เรื่อง Infrastructure ด้วย นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ประเทศไทยเราจะมีการทำเรื่อง Infrastructure Upgrade เยอะไม่ว่าเป็นเรื่องของ Land Bridge ไม่ว่าเป็นเรื่องของ Airport ต่างๆเนี่ยผมก็อยากจะมาดูซิว่าปีหน้าเนี่ยเราจะมาอย่างเต็ม steam ยังไงนะเพื่อดึงดึงนักลงทุนประกาศให้ทั่วโลกรู้ว่าเราจะมีโครงการ mega project เยอะไปหมด นะครับตรงนี้เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องหลักที่เราจะพยายามดึงดูดให้คนเข้ามา ก็คือเอามาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งผมประกาศไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าจะมีการอัปเกรดนะครับว่าจะทำยังไงบ้าง นะครับเอาตัวเลขเอาเรื่องของ tourism มาเพราะปีหน้าเป็นตัวปีปียิ่งใหญ่ของ tourism เราเหมือนกันนะครับเราอาจจะเอาเรื่องของของของ Land Bridge มาด้วย เรื่องของ Infrastructure Upgrade มาเป็นเรื่องของท่าเรือน้ำลึก มาเป็นเรื่องของ High Speed Train นะครับที่ลิงก์สาม airport เข้าด้วยกัน นะครับและ airport ใหม่ๆที่เราที่เราจะที่เราจะเริ่มทำขึ้นมา เดี๋ยวนี้ก็ขอดูก่อนว่าตอนนี้ทุกคนก็ทำอะไรกันแล้วอะไรที่จะเป็นตัวดึงดูด นักลงทุนให้เข้ามาพูดคุยกับเราบ้าง นี่นี่คือจุดประสงค์ใหญ่ที่คราวนี้ที่มาเนี่ยคือมาศึกษานะครับ แล้วก็พอปีหน้าก็จะไปทำ ของใหม่ๆนะครับ